ผมเชื่อว่าวิดีโอบล็อกตอนนี้น่าจะเป็นตอนสุดท้ายของมหากาพย์การ match แอมเข้ากับลำโพงแล้วล่ะครับ เพราะว่าในวิดีโอบล็อก 2 ตอนก่อนหน้าผมได้อธิบายวิธีต่างๆ ที่เราต้องใช้ในการคำนวณว่าวัตต์ของแอมกับลำโพงอะไรอย่างไรไปเรียบร้อยแล้ว ผมจงใจที่จะจบวิดีโอบล็อกตอนล่าสุดด้วยลักษณะที่ว่าผมอยากจะให้คุณเนี่ยมีความรู้สึกเอ๊ะขึ้นในใจ เพื่อที่ว่าวิดีโอบล็อกตอนนี้เนี่ยเราจะมาลองทำในสถานการณ์จริงกันครับ สมมุติว่าเรามีแอมเท่านี้เรามีลำโพงเท่านี้ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปเจอแอมในลักษณะแบบนี้ ข้อมูลที่ได้มาเป็นแบบนี้ เราจะตีความมันอย่างไร และเราจะรับมือกับมันอย่างไร Amplifier เนี่ยครับ มันจะบอกค่าที่เราจำเป็นต้องรู้ นั่นก็คือวัตต์ที่มันออกมาได้ ที่กี่โอห์ม เช่น 1,000 วัตต์ 8 โอห์ม 2,000 วัตต์ 4 โอห์ม อะไรอย่างนี้ คือตามปกติแล้วเนี่ยครับ ในอุดมคติเลยนะ เวลาที่เราเนี่ยคำนวณวัตต์ของลำโพงด้วยสูตร P เท่ากับ V กำลังสองส่วน R เนี่ย สมมุติว่า impedance 8 โอห์มได้ 1,000 วัตต์ ถ้าคำนวณจากสูตรล้วนๆเลยเนี่ย มันจะได้เป็น 2,000 วัตต์ ด้วยวิธีการคำนวณแบบนี้ แต่ทีนี้เนี่ยครับในชีวิตจริงใน Amplifier มันไม่ใช่อุปกรณ์จากพระเจ้า ตัวของมันเนี่ยมันก็มีการสูญเสียภายใน แล้วก็ตัววงจร power supply ของมันก็จ่ายกระแสได้จำกัด แล้วมันก็มีอีก108,009เหตุผลที่ทำให้ตัว Amplifier ไม่สามารถ output แบบประมาณว่าคูณ 2 คูณ 4 ตาม impedance ที่ลดลง ทีนี้สิ่งที่เราจำเป็นจริงๆ คือเราต้องไปดูใน specification หรือไปดูข้อมูลเชิงเทคนิคของ Amplifier ตัวนั้นๆ ถ้าเกิดว่าในคู่มือมันระบุเอาไว้ว่ามันให้วัตต์ได้ที่เท่าไหร่กี่โอห์ม แล้วก็ให้ได้กี่ channel แล้วมันมีโหมดการทำงานอย่างไรบ้าง ให้คุณใช้ตามนั้นเท่านั้น คุณอย่าได้ทะลึ่งไปต่อในลักษณะที่เขาไม่ได้บอกคุณสมบัติมา ไม่อย่างนั้นคุณจะเจอกับความไม่แน่นอน ทีนี้เนี่ยครับหลายคนก็จะบอกกับผมบอกว่า อ่ะอันเนี้ยชัวร์โต Amplifier เนี่ยบางตัวที่ราคาถูกณปัจจุบันนี้ บางตัวลงไปถึง 2 โอห์มไม่ได้ ก็ยังคงมีอยู่ที่จบ 4 โอห์ม มีอยู่มีจริงๆ เข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าฉันจะใช้ขึ้นไปเป็น 16 โอห์มล่ะ ในบางกรณีอาจจะต้องทำ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ใช่ครับ แอมคุณเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอย่างแน่นอน แล้วก็แอมคุณจะสบายมากด้วย เพราะว่ามันจ่ายกระแสเลี้ยง impedance ที่สูงขนาดนั้นเนี่ยมันใช้แค่นิดเดียว แต่ปัญหาคือเราไม่แน่ใจจริงๆว่าวัตต์ที่ออกในตอนท้ายจะเป็นเท่าไหร่จนกระทั่ง เราต้องเอามันมาวัดใน scope ซึ่งต่อกับ dummy load อยู่ เพื่อที่จะรู้จริงๆว่ามันให้ output ออกมากี่โวลต์เทียบออกมาเป็นกี่วัตต์นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับอีกสิ่งหนึ่งที่แอมเนี่ยจะต้องบอกให้เรารู้ก็คือค่า gain Gain เนี่ยก็อย่างที่บอกครับ 26 dB ขึ้นไปจนถึง 42 dB 45 dB คือมาแล้วแต่เลยว่าคุณซื้อแอมป์ตัวใหญ่ขนาดไหน ค่า gain ตัวนี้เนี่ยครับ มันจะบอกประมาณว่าถ้าสัญญาณขาเข้าเนี่ยจ่ายเข้ามาในแอมป์สัญญาณขาเข้าเนี่ยแรงเท่าไหร่ แล้วก็ต้องเพิ่มอีกกี่ dB เพื่อให้มันเท่ากับสัญญาณขาออกที่แอมป์เนี่ยมันทำออกมาได้ ดังนั้นครับสิ่งสุดท้ายที่แอมป์เนี่ยมันจะต้องบอกเราก็คือค่า sensitivity ก็คือแรงดันไฟฟ้าหรือความแรงของสัญญาณขาเข้าเท่าไหร่ที่ปล่อยเข้าแอมป์จะทำให้แอมป์สามารถสร้างกำลังขึ้นมาได้ ตรงตามสเปคจากโรงงาน ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร กับการนำไป match กับลำโพงเลย Amplifier แม่งไม่รู้หรอกครับว่ามันจะต้องไปเจอกับลำโพงยี่ห้อและรุ่นอะไร มันไม่มี AI ที่มันจะสามารถปรับตัวได้เองขนาดนั้น มันรู้เฉพาะสิ่งที่มันเป็นแค่นั้นเองครับ ทีนี้ครับในชีวิตจริงเนี่ยเราอาจจะไปเจอ Amplifier ที่ไม่ได้บอก 3 ค่านี้มาพร้อมๆกัน มันอาจจะบอกค่าวัตต์อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว ต้องบอกทุกรุ่นนะครับ แต่มันอาจจะไม่บอกค่า gain แต่มันจะต้องบอก sensitivity เพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่าแอมเนี่ยมันให้ gain เท่าไหร่ และในเวลาเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่ามันบอกค่าวัตต์ แล้วมันบอกค่า gain แต่ไม่บอก sensitivity เราก็สามารถเอา gain มาคำนวณหาค่า sensitivity ได้ด้วยเช่นเดียวกัน อย่างตัวอย่างที่ผมจะเอามาให้ดูเนี่ยครับ เป็นหนึ่งใน amplifier ราคาสูง ที่ผมบอกเลยว่า ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมมาถึงให้สเปคมาแค่นี้ และนี่ครับก็คือ Martin VIA 5002 ไม่แน่ใจว่าเขาอ่านว่าอะไรอ่านว่า VIA หรือว่าอ่านว่า VIA ตามปกติ 5002 เนี่ยครับเป็น แอมป์ Class D ที่ราคาค่อนข้างสูงอยู่ที่ประมาณ 100,000 ต้นไปจนถึง 100,000 กลาง คุณจะเห็นเลยครับว่าสเปคเนี่ยมันก็จะบอกมาว่าได้ข้างละ 1,600 วัตต์ที่ 8 โอห์ม แล้วก็ได้ข้างละ 2,500 วัตต์ที่ 4 โอห์ม เห็นไหมครับ ค่าวัตต์เนี่ยมันไม่ได้ double นะครับ ด้วยเหตุผลที่ผมกล่าวเอาไว้ข้างต้น แต่ทีนี้เนี่ยครับ ถ้าเราดูต่อเราจะไม่เห็นเลยว่า มันมีค่า sensitivity ไม่บอกอะไรเลย ไม่มีอะไรทั้งนั้น มันเป็น amplifier รุ่นหนึ่งที่ผมกล้าพูดว่าให้ข้อมูลที่จำเป็นน้อยที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมา แอมป์จีนหลายรุ่นยังให้เยอะกว่านี้อีก แต่เราจะสามารถทำอะไรกับมันได้บ้าง ถ้าเราต้องการที่จะหาค่า sensitivity แล้วก็หาค่า gain ง่ายมากครับ สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำก็คือเราเอาค่ากำลังที่มันสามารถจ่ายได้สูงสุดตามโหลดต่างๆ มาคิด อย่างตอนนี้เนี่ยครับเป็น 1,600 กับ 2,500 ที่ 8 โอห์มใช่ไหม 1,600 วัตต์ 8 โอห์ม 2,500 วัตต์ 8 โอห์ม สูตรเดิมเลยครับ P เท่ากับ V กำลัง2ส่วน R 1600 คูณ 8 เท่ากับ V กำลัง2 2,500 คูณ 8 เท่ากับ V กำลัง2เดี๋ยว square root เอานะครับ รอสักครู่ 113.13 แล้วก็ 141.42 โวลต์ 4 โอห์มจะมีแรงดันเท่านี้ 8 โอห์มมีแรงดันเท่านี้ แต่เนื่องจากว่าแอมป์ตัวนี้มันไม่ได้บอกค่า sensitivity เราจึงจำเป็นต้องหยุดการคำนวณแต่เพียงเท่านี้ ที่เหลือเนี่ยคุณต้อง hands on แล้วล่ะครับ ให้คุณไปหามาเหมือนเดิมครับ เหมือนกับวิดีโอบล็อก 2 ตอนก่อนหน้านั่นก็คือสัญญาณทดสอบ แล้วก็ตัวโวลต์มิเตอร์แล้วก็แค่นั้นแหละแต่ถ้าเกิดว่าคุณสามารถหา scope มาได้แล้วคุณพอใช้ scope เป็น คุณก็จะได้เห็นด้วยครับว่าไอ้ลูกคลื่นที่มันปรากฏอยู่บน scope เนี่ย waveform มันมีอาการแตกพร่าหรือว่าบิดเบี้ยวขนาดไหน ซึ่งถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มั่นใจว่า amplifier ที่คุณซื้อมาเนี่ยเป็นของเกรดไหน การมี scope โง่ๆติดตัวเอาไว้เป็นเรื่องที่ดี แต่คุณต้องมั่นใจได้ว่า scope ของคุณเนี่ยมันจะต้องสามารถรองรับแรงดันสูงขนาดแบบเป็น100โวลต์ได้ ทีนี้ครับก็เหมือนเดิมเลยฮะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะดูเฉยๆ ดูเฉยๆนะ ดูเฉยๆว่า Amplifier ตัวนี้มีค่า sensitivity เท่าไหร่ คุณก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ sine wave หลายความถี่อะไรขนาดนั้นครับ คุณใช้ 1K ดันมาก่อน เอา sine wave 1K เนี่ยครับต่อเข้าไปครับใน mixer mixer ต่อเข้ากับ DSP เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ต่อไปที่แอมคราวนี้ครับมันจะมีความแตกต่างจาก 2 ตอนก่อนหน้าที่ผมบอกให้คุณเนี่ยค่อยๆเร่ง gain หน้าแอมแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ปล่อยความแรงสัญญาณมาจากมิกเซอร์คงที่ คราวนี้ไม่ใช่ครับ คุณเปิด volume หน้าแอมจนสุด คุณเปิด gain หน้าแอมจนสุดเลย แล้วคุณก็ค่อยๆ เร่งเอาความแรงสัญญาณทดสอบขึ้นมาครับ นั่นก็คือ sine wave 1K แล้วเราก็มาดูที่มิเตอร์ครับ เอามิเตอร์เนี่ยมาเสียบตูดของ Amplifier คุณต้องเสียบมิเตอร์ก่อนนะ แล้วคุณค่อยเปิดเสียงนะ แล้วก็วัดออกมาครับ ตำแหน่งไหนของมิเตอร์ที่มันขึ้นว่า 113 โวลต์ แล้วก็ตำแหน่งไหนของมิเตอร์ที่ขึ้นว่า 141 โวลต์ ตำแหน่งนั้นเนี่ยแหละครับก็คือค่า sensitivity ซึ่งส่วนใหญ่คุณก็จะเห็นว่ามันออกมาเป็นหน่วย dBu ในตัว DSP คุมลำโพงของคุณ หรือถ้าเกิดว่า DSP คุมลำโพงของคุณออกมาเป็นโวลต์ คุณก็ไม่ต้องแปลงที่อะไรแล้วคุณได้ค่า sensitivity เลยนั่นเองครับ แต่สิ่งที่แน่นอนอย่างหนึ่งก็คือถ้าคุณหาออกมาทั้งสองค่า คุณจะเห็นเลยว่าค่า sensitivity ของทั้ง 4 โอห์มแล้วก็ 8 โอห์มมันจะมีความแตกต่างกันอยู่บ้างครับ แต่อาจจะไม่ได้เยอะอย่างที่คิดเอาไว้ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยในการทำงานทั่วไปเราก็จะปล่อยมันผ่านไป แต่ถ้าเกิดในบางกรณีเนี่ยวัดออกมาแล้วแม่งต่างกันเยอะคือถ้าแปลงออกมาเป็น dB แล้วเนี่ยมันต่างกันแบบ 3 dB up up อะไรอย่างนี้นะฮะ อันนั้นเนี่ยก็จะถือว่าเป็นปัญหากับชีวิตละ Lab Gruppen หรือว่ามันอ่านว่า Gruppen ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่เอาเป็นว่ามันเป็น Amplifier ที่มีความละเอียดประมาณหนึ่งเลยครับ แล้วก็ยืดหยุ่นในการใช้งานด้วย หลายคนเนี่ยก็จะชอบถามผมว่าไอ้เนี่ยมันปรับยังไง กูงงไปหมดแล้วเนี่ย gain เนี่ยคืออะไร ก็ให้คุณคิดแบบนี้ดีกว่าครับ ถ้าเกิดว่า Amplifier เนี่ยด้านหน้ามันมีลูกบิด gain ให้หมุน แล้วเราเนี่ยเผลอหมุนไปจนสุดทุกครั้งที่ใช้ แล้วเราดันปล่อยสัญญาณที่มีความแรง ที่แรงจนกระทั่งที่ว่าแอมสามารถสร้างกำลังได้ตรงตามที่มันออกมาจากโรงงาน แต่ลำโพงที่เราใช้สึกต้องการน้อยกว่านั้นเยอะลำโพงพังใช่ไหมครับ แลบเนี่ยเขาเข้าใจสภาพดีว่าบางครั้งเนี่ยเราเองก็จำเป็นจะต้องใช้แอมที่มีอยู่ไปขับลำโพงที่เราไม่ได้เอามา match กับมัน เช่นแอมปกติของ mid high แม่งเสีย เราก็เลยต้องเอาแอมขับ sub มาใช้ เพื่อที่จะทำให้ user อย่างพวกเราเนี่ยมีความสบายใจประมาณหนึ่ง เขาก็เลยทำเป็น gain อยู่ข้างหลังแบบนี้แทน แล้วก็มีลูกบิดข้างหน้าเนี่ยเพื่อใช้สำหรับลดความแรงสัญญาณขาเข้า สมมุติครับว่า ผมปล่อยสัญญาณขาเข้าเข้ามาแรงประมาณหนึ่ง แล้วผมต้องการให้ Amplifier ตัวนี้ทำงานได้กำลังที่มัน match กับสิ่งที่โรงงานต้องการให้มันเป็น สิ่งที่ผมจำเป็นจะต้องทำครับก็คือ ผมจะต้องแตกไอ้ ratio ตัวนี้ก็คือ dB ตัวนี้ออกมาเป็น ratio ก่อนจำได้ใช่ไหมครับ ที่มันเป็น 10 ยกกำลังไอ้ค่า dB เนี่ยหาร 20 เพราะว่าแรงดันเป็น 20 log จำได้ใช่ไหมครับ คุณได้ค่าตัวคูณออกมา แล้วคุณก็เอาค่าโวลต์ในตอนท้ายของแอมตัวนี้ซึ่งมันจะต้องออกกี่โวลต์ที่ตอนมันทำงานเต็มที่มาจัดการกับตัวคูณที่เราหาได้ แล้วเราก็จะสามารถรู้ได้ว่าค่า sensitivity สำหรับในแต่ละช่วง gain ที่จะทำให้แอมทำงานให้กำลังออกมาเต็มที่ ตามที่โรงงานได้คิดเอาไว้ คือกี่โวลต์ แล้วเราจะเห็นความสัมพันธ์เลยครับว่า ยิ่งเป็นค่า gain ที่สูง สัญญาณขาเข้าเนี่ย มันก็จะใช้น้อยลงด้วยค่า sensitivity ก็จะต่ำลงด้วย เพราะว่าอะไรก็เพราะว่ากำลังที่มันสร้างขึ้นมาได้ แรงดันสูงสุดที่มันสร้างได้ มันก็มีจำกัดของมันใช่ไหมครับ ถ้าต้นทางมันเข้ามาเยอะ แอมมันก็ชิวกูก็ไม่ต้องเร่งให้มึงเยอะ มึงก็เยอะของมึงอยู่แล้ว กูก็แค่ใส่เข้าไปอีกนิดนึง กูก็ได้กำลังเต็มที่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเรา ใช้ค่าที่ 23 dB หรือในตำแหน่ง gain 23 dB ค่า sensitivity ของเราก็คือความแรงสัญญาณขาเข้าที่วิ่งเข้าหาแอมป์ตัวนี้ก็จะต้องสูง เพราะอะไร ก็เพราะว่าแอมบอกว่ากูเร่งให้มึงแค่นิดเดียว มันก็ได้กำลังตามโรงงานแล้ว ดังนั้นต้นทางมึงก็ต้องมาเยอะด้วย คิดเหมือนกับปั๊มน้ำอะครับ สมมุติว่าน้ำจากการประปาเนี่ยมันไหลมาแรงประมาณหนึ่งอยู่แล้ว ปั๊มก็ไม่ต้องทำงานหนักก็ใช้ gain หน่อย แต่ถ้าเกิดว่าน้ำที่มาจากการประปาแม่งไหลอ่อนมากมาแม่งเหลือแต่ลม ปั๊มมันก็ต้องปั๊มเยอะครับกว่าที่มันจะได้ความแรงของน้ำตามที่เราต้องการ แล้วไอ้ที่ผมบอกว่ามันมีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากๆเนี่ย มันคืออะไร คือเอาเข้าจริงเนี่ยครับ Amplifier เนี่ย มันจะมีกำลังขาออกสูงสุดเท่าไหร่ ก็ไม่มีปัญหา ไม่ใช่ประเด็นเลย เราจะเอามันไปขับกับลำโพงอะไรก็ได้ อันนี้คุณฟังแล้วคุณอาจจะรู้สึกแบบขัดใจนิดนึงนะครับ แต่ให้ลองฟังแล้วคิดตามดีๆ ถ้าสมมุติว่า ผมมี Amplifier 2,000 วัตต์ ที่ 8 โอห์ม แต่ผมเอาลำโพง 400 วัตต์ที่ 8 โอห์มมาต่อ ทีนี้ครับ ถ้าสมมุติว่า Amplifier ตัวนั้นมีค่า sensitivity อยู่ที่ประมาณสมมุตินะ แถวแถว 0 dB มิเตอร์อนาล็อกของมิกเซอร์เรา ถ้าผมถีบสัญญาณจากมิกเซอร์ขึ้นมาที่ตำแหน่ง 0 dB บนมิกเซอร์ของเราแบบอนาล็อกนะ นั่นเท่ากับว่าตัวลำโพงเนี่ยน่าจะไหม้ใช่ไหมครับ ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะถลนเลยด้วยซ้ำ ถูกไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา ลดความแรงสัญญาณจากมิกเซอร์ลงต่ำกว่า sensitivity กี่ dB เพื่อให้แอม มัน boost ด้วยแรงที่มันมี ออกมาให้ได้แถวแถว 400 วัตต์ ทำได้นะครับ ทำได้แล้วก็ทำได้ไม่ยากเลย และที่สำคัญก็คือด้านหน้าของแอมเนี่ยเสือกมีลูกบิดให้เราปรับได้อีก มันก็จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้อย่างละเอียดแล้วก็เอาแอมของ Lab Gruppen เนี่ยไปใช้กับลำโพงอะไรก็ได้ยกเว้นแต่ว่าถ้าเกิดว่าโหลดเนี่ยมันใช้กำลังเยอะกว่าที่แอมทำได้มันก็จะดังไม่พอนะครับสมมุติครับว่า ผม ปรับอยู่ที่ 35 dB ซึ่งใน 35 dB ตำแหน่งนี้แอมตัวนี้จะสร้างได้ที่ 2,000 วัตต์ 8 โอห์ม สมมุตินะครับอันนี้คือค่าสมมุตินะ ทำไมเขียนแล้วทุเรศมาก 2,000 วัตต์ 8 โอห์ม โดยใช้ความแรงสัญญาณต้นทางหรือว่าค่า sensitivity ที่ 1 โวลต์ RMS ดูง่ายดีใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่า ผม มีลำโพงที่เอามาต่อแค่ 500 วัตต์ ผมต้องการให้ลำโพงผมเนี่ยเจอแค่ 500 วัตต์ที่ 8 โอห์ม สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะลด ความแรงสัญญาณที่ปล่อยเข้ามาที่แอมป์ตัวนี้ ลงเป็น step ครับ อันนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องไปทำความเข้าใจมาเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดให้ผมอธิบายต่อเนี่ยน่าจะต้องมีอีกหนึ่งตอนเต็มๆ แล้วผมไม่อยากที่จะอธิบายแล้ว แต่เอาอย่างนี้เลยครับ สมมุติว่ากำลังเนี่ยมันเพิ่มขึ้น 1 เท่าจาก 2,000 วัตต์เป็น 4,000 วัตต์ มันจะขึ้นมาเป็นอัตราส่วนคือ 3 dB แต่ถ้าเกิดว่ามันลดลงครึ่งหนึ่งจาก 2,000 วัตต์เป็น 1,000 วัตต์ ก็จะลดลง 3 dB เช่นเดียวกัน โอเคป่ะ ทีนี้ จาก 2,000 วัตต์ เป็น 1,000 วัตต์ ก็เป็นลบ 3 dB ละ จาก 1,000 วัตต์ลงมาเป็น 500 วัตต์ ก็ลบอีก 3 dB เท่ากับว่าถ้าผมเลือกตำแหน่ง gain switch ที่ 35 dB ผมจะต้องลดความแรงสัญญาณที่ปล่อยออกมาจากมิกเซอร์ ซึ่งวัดแล้วนะว่าตอนมาถึงแอมเนี่ยเป็น 1 โวลต์ RMS ประมาณ 6 dB คือทำทุกอย่างต่ำกว่าค่า sensitivity ที่เรา match กับมิเตอร์ของเรา VU meter ของเราอะลงไปอีก 6 dB เท่านี้ amplifier ตัวนี้แม้ว่ามันจะจ่าย 2,000 วัตต์จริงเต็มที่ แต่มันก็จะให้ออกมาแค่ 500 วัตต์ให้มัน match กับลำโพงแล้วนั่นเองครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย เราจะต้องไปบิดลูกบิด gain หน้าเครื่องแบบต่ำกว่าตำแหน่งเปิดสุดค่อนข้างเยอะ 6 dB อ่ะประมาณ 6 หรือ 7 แก๊กได้เลยนะ แล้วมันก็จะทำให้ใครหลายคนรู้สึกไม่โอเค แต่ถ้าเกิดเป็นเคสแบบนี้เนี่ย มันลงมา 6 dB ใช่ไหม เราก็อาจจะแบบเอ้ย งั้นเอาอย่างนี้ เราก็ ขยับลงมาก็ได้ครับจาก 35 เป็น 32 จาก 32 เป็น 29 เห็นไหมครับ มันก็ลดลงมา 6 dB เช่นเดียวกัน เราก็สามารถปรับ volume ที่หน้าแอมตัวนี้ให้บิดสุดได้ แล้วก็ไม่ต้องสนใจหาอะไรทั้งนั้น แอมตัวนี้ตอนนี้จ่าย 500 วัตต์ให้ลำโพงของเราอย่างแน่นอน โดยที่มิเตอร์ อันนี้สำคัญด้วย โดยที่มิเตอร์บนมิกเซอร์ของเราการทำงานของเราไม่ได้เปลี่ยนไปจากเดิมที่มีค่า sensitivity 1 โวลต์เลย นี่คือสาเหตุครับว่าทำไมแอมของ lab เนี่ย มันถูก <laughs> ก๊อปปี้เยอะ <laughs> บอกกันตามตรงเลย มันถูกก๊อปปี้เยอะมาก แล้วก็ผมก็ต้องบอกอีกเหมือนกันว่ามันก็มีของอยู่หลายเกรด แล้วผมกล้าพูดอีกเช่นเดียวกันว่า พวกแอมแลบที่มันเป็นก๊อปเกรดห่วยๆหน่อยอะ ไอ้พวกค่าด้านหลังค่าวัตต์ที่วัดได้เนี่ยมันจะไม่ตรงเท่าไหร่นัก เราอาจจะต้องมานั่งคำนวณแล้วก็ไม่สามารถเชื่อสิ่งที่ปรากฏอยู่ด้านหลังได้อีกต่อไป แต่ว่ามันก็จะต่างกันไม่เยอะหรอกครับ แต่ก็ถือได้ว่ามันไม่ได้เที่ยงตรงเท่าของแท้ซึ่งราคาเนี่ยมันสูงกว่าเป็น 10 เท่าอยู่ดี แล้วก็สำหรับคนที่แบบไอ้หยา แอมตัวเนี้ยกว่าที่กูจะปรับได้กว่าที่กูจะใช้ได้เนี่ยกูต้องมานั่งคำนวณหรือวะ มันดูยุ่งยากมากเลยนะ คือใน Lab Gruppen เว็บไซต์อะครับเว็บไซต์ของเขาเนี่ยก็จะมี calculator ให้คุณดาวน์โหลดนะครับ หรือว่ามีเครื่องคิดเลขให้เราคิด เช่นสมมุติว่า เราเนี่ย ปรับสวิตช์ gain มาที่ 35 dB แล้วเรามีค่า sensitivity ประมาณเท่าไหร่ เราจะได้กี่วัตต์อะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมีเครื่องคิดเลขให้ หรือถ้าเกิดว่าคุณ ขี้เกียจกว่าเดิมนะ เขามีเป็นเอกสารวัดมาให้คุณเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู นี่แหละครับก็คือ measurement เลยครับ Amplifier ของ Lab เนี่ยเป็น Amplifier ที่ผมชอบมาก เพราะว่าเขาคิดทุกอย่างให้เราหมดแล้ว มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก เราไม่ต้องคำนวณเลยก็ได้ แต่มันมีข้อเสียคือไอ้ชาร์ตแบบนี้เนี่ยครับ มันจะไม่ใช่ชาร์ตที่สามารถใช้งานได้กับทุกรุ่น คุณต้องไปหาดาวน์โหลดมาตรงรุ่นเท่านั้น เพื่อที่คุณจะได้เอามาเทียบได้ แล้วมันก็มีอีกอย่างหนึ่งครับที่หลายคนสงสัยก็คือไอ้ VPL เนี่ยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบก่อนนะ ลบยังไง ลบแบบนี้ เขียนโง่ไปหน่อย ลายมือก็เหี้ย ก็ยังสึกจะเขียน อ่ะ อันนี้ VPL Voltage Peak Limiter ตัวนี้เนี่ยครับ ผมเฉลยให้คุณฟังง่ายๆเลยก็คือ ตัวมันเนี่ยทำหน้าที่ไม่ได้ต่างไปจาก ตัว DSP คุมลำโพงเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคุณใช้ฟังก์ชัน Limiter ใน DSP คุมลำโพง มันก็จะมีฟังก์ชัน Limiter ให้เช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ยครับ เราจะต้องตั้งเท่าไหร่ เราก็ต้องไปเปิดชาร์ตดูเหมือนเดิม คือถ้าเราต้องการให้ Amplifier ตัวเนี้ย ไม่ว่ามันจะเป็นรุ่นอะไรก็ตาม limit ความแรงของสัญญาณขาเข้า เพื่อให้แอมเนี่ยทำงานแล้วได้ออกมาที่ประมาณกี่วัตต์อย่างที่เราต้องการ เราก็เขี่ยไปตามไอ้ค่านี้เนี่ยครับ 195170 อะไรก็ตาม ซึ่งมันเป็นค่า peak limiter ส่วนใหญ่เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจะดูเรื่องของแบบความกระชากเนี่ยเราก็จะใช้สิ่งที่เรียกว่า peak limiter แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องการที่จะคุม thermal คือพวกอุณหภูมิจาก voice coil เอยอะไรเอยเราก็มักที่จะคุมด้วย RMS limiter ซึ่งอย่างที่บอกแหละเรื่องของ limiter เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องคุยกันนานมากๆ ดังนั้นผมจะขอละเอาไว้ก่อน ถ้าเกิดว่าผมมีเวลาแล้วก็มีลมปราณมากพอ เดี๋ยวผมอาจจะมาทำอีกรอบ ถ้าเกิดว่าวิดีโอบล็อกไอ้3ตอนเนี้ยมันได้รับการตอบรับมาโอเคประมาณหนึ่งนะฮะ คุณก็แค่เอาค่าไอ้ฝั่งของไอ้195170 ซึ่งเป็นค่า peak เนี่ยครับ เพราะว่า limiter ตัวนี้เป็น peak ไปใส่ที่หลังแอมคุณก็เขี่ยไป โดยที่แอมป์ตัวนี้มันก็มีความยืดหยุ่นอีกนะครับ เพราะว่าเราสามารถ set limiter แยกต่างหาก 4 ช่องได้เลย ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีมาก มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถคุม เรื่องของกำลังที่ออกมาจากแอมป์ได้อย่างอิสระจากกัน แต่ย้ำนะครับ แม้ว่าตัวนี้มันจะดูแล้วมันเป็นอะไรที่ advance ความจริงมันก็ไม่ได้ต่างอะไรจากแอมป์ทั่วไป หน้าที่ของภาคขยายคือมันขยายครับ แล้วมันก็จะขยายของมันอยู่อย่างนั้น โดยที่มีขอบเขตชัดเจนเป็นค่าที่มาจากโรงงาน คุณแค่ปล่อยสัญญาณขาเข้าที่มีความแรงแตกต่างกันเข้ามาที่ตัวมัน แล้วมันก็ให้วัตต์ออกมา ก็อาจจะไม่ตรงเท่าไหร่จากค่าโรงงาน เพราะมันขึ้นอยู่กับสัญญาณขาเข้าของคุณด้วยเช่นเดียวกับปั๊มน้ำนั่นแหละครับ อย่างที่บอก ถ้าน้ำจากการประปาแม่งมาอ่อนมาก อ่อนเกินกว่าที่ปั๊มจะสามารถปั๊มได้อย่างเต็มที่ มันก็ปั๊มออกมาแค่นั้นนะครับ ปั๊มเท่าที่มันทำได้ ปั๊มเท่าที่ขอบเขตของมันจะทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าน้ำเนี่ย มันไหลมาในลักษณะที่โอ้โหแม่งพอดีเลยว่ากูทำงานได้อย่างเต็มที่แล้วปั๊มก็สูบได้ความแรงอย่างสะใจ แต่ถ้าเกิดว่าแม่งมาแรงกว่าที่ปั๊มจะรับได้ มันก็จะทำให้ปั๊มทำงานลำบาก เพราะว่าไอ้ข้างหน้ามาแรง ข้างหลังเนี่ยกูไม่มีความสามารถในการเร่งให้มันแรงไปกว่าเดิมได้กำลังของกูมีจำกัด get นะครับ ไปแล้วครับ เชื่อว่าวิดีโอบล็อก 3 ตอนนี้น่าจะให้ประโยชน์กับคุณบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ก็ถือซะว่าคุณมาช่วยผมดูโฆษณา YouTube ให้ผมได้เงินก็แล้วกัน สวัสดีครับ